ไม่ส่งให้เขาอ่านบางทีเขาไม่ได้อ่าน
ประชุมคณะทำงานเพื่อขับเคลื่อนศูนย์บริหารการดูแลกลุ่มเปราะบางจากภัยพิบัตินะคะหรือตัวย่อ ศบปภ วันนี้ก็เป็นการประชุมครั้งที่หนึ่งนะคะประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะก็ ไม่มีอะไรแจ้งเพิ่มเติมนะคะเนื่องจากว่าเป็นการประชุมครั้งแรกก็ระเบียบวาระค่อนข้างจะเยอะก็เชิญทางไม่ทราบท่านอาจารย์วิกรมีอะไรแจ้งที่ประชุมเพิ่มเติมไหมคะ
จากภัยพิบัตินะครับผมซึ่ง ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับได้ลงนามคำสั่ง กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เมื่อวันที่สามสิบตุลาคม
จริงๆมันเป็น เอ่อเป็น เป็นนโยบายก็ได้ครับ คือเอ่อที่ทราบแล้วเนี่ยคราวที่แล้วเนี่ยหมายถึงว่าตอนในการประกาศนโยบายของรัฐมนตรีเนี่ย เราจะมีตัวนโยบายเป็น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 หลักนะครับเป็นพมกำลังสองหรือพมคูณสอง แล้วก็ ซ้ายเนี่ยที่เราทำได้ดีแล้วก็คือศรสที่ผมตั้งแต่โลโก้ศรสเนี่ย เราไม่มีโลโก้เพิ่มมีแต่โลโก้แบบพี่เดี๋ยวจะให้ดูว่าแต่เราไม่ใช้สำหรับเสื้อเดี๋ยวมันงง เพราะว่าหนึ่งสามศูนย์ศูนย์มันเป็นเครือข่ายในการร้องเรียน ใช่ไหม ทีนี้หนึ่งสามศูนย์ศูนย์เนี่ยมันจะเป็นเอ่อ instrument ในการประชาชนมา touching ตรงนี้นี้ส่วนของด้านซ้ายเนี่ยในในหลักการก็คือเป็น emergency management ก็คือศรสซึ่งเราทำได้ดีวันนี้ก็ส่งคนไปดู นู่นดูนี่ ด้านด้าน ชุดใหญ่ที่เป็นเป็นเป็นตัว urgent management ก็คือที่เรา set up ขึ้นมาก็คือการช่วยเหลือ กลุ่มเปราะบางจากภัยพิบัตินะครับทำตามธรรมชาตินะครับ ซึ่งตรงนี้กำลัง set up ขึ้นมาใหม่ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยมันจะเป็น แต่ละคนเนี่ยมันจะเป็น division of work เพราะ ปัญหามันจะเกิดไม่พร้อมกันทั้งปีมันไม่ได้เกิดโป้งเดียวร่วมทั้งหมดมันจะเป็นโซนโซนแล้วมันจะหมุนไปเรื่อยแล้วถ้าเราดูแลตรงนี้ได้ของเงินช่วยเหลือจาก รัฐบาลมาได้มาดูแลเราก็จะดูแลคนกลุ่มเปราะบางได้ดี มันเป็นภารกิจของเราก็ก็นำเรียนในในในส่วนของทั้งโครงสร้างนโยบายแล้วก็รวมทั้งเรื่องแผนการปฏิบัติการและการรันนโยบายนี้ครับท่านท่านประธานครับ
เกิดเหตุขณะเกิดเหตุแล้วก็หลังเกิดเหตุนะครับแล้วก็ในประเด็นการจัดทำข้อมูลสถานการณ์ภัยพิบัติในพื้นที่เนี่ยเป็นสิ่งที่มีความสำคัญและจำเป็นอย่างยิ่งนะครับโดยเฉพาะผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่ต้องติดตามสถานการณ์แล้วก็ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดนะครับ
นะครับแล้วไปจังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วเรียงแล้วหมุนตามนั้นนี้จังหวัดที่เราเรียงเนี่ยเราเรียงตาม เวลาที่น้ำเข้าไม่ใช่เรียงตาม ตามว่าผู้ตรวจเราอยู่ตรงไหนหรือว่าจังหวัดไหนใหญ่ไม่เกี่ยวมันเกี่ยวกับลำดับลำดับของ sequence ที่เกิดขึ้น
นิกรพูด กับ การติดตาม ถ้าเป็นกลุ่มของคุณ ถ้าเป็นกลุ่มผู้สูงอายุต้องไปออกแบบนโยบายพัฒนานโยบายมาสู่เสนอใหม่ ว่าต้องทำอะไรทรัพยากรขาดเหลือพวกนี้ ฉะนั้นเราจะไม่เห็นอธิบดีหรือปลัดจะต้องไปเกาะอยู่แต่งานตัวเองอยู่ตรงไหน ผมจะเฝ้าพมจกับสสวอย่างเดียวไม่ได้ อธิบดีจะไปดูแต่เด็กอย่างเดียวไม่ได้ อธิบดีผู้สูงอายุจะไม่ได้ครับ ไปคิดตามได้ไปออกแบบได้ แต่คุณต้องพร้อมที่จะเป็นครอบครัวอยู่ตลอดเวลา แต่คุณมีหน้าที่โดยตรง กับการแก้ปัญหาดึงทรัพยากรและระบบ support สนับสนุนต่างๆเนี่ยกับกลุ่มเป้าหมายของคุณ ถ้าเป็นอย่างนี้มันจะเห็นภาพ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 ใหญ่นะครับ เราจะสร้างความแตกต่างเพราะจุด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  แต่ว่ามันอยู่ในสถานการณ์เดียวกัน เช่นไปโรงเรียนเหมือนกันอะไรเหมือนกัน เพราะฉะนั้นนี่คือโจทย์สำคัญก็
กรณีตอนนี้เราถูกต้องอยู่นี่อยู่แล้วก็คือว่า ไอ้ศูนย์ที่เราตั้งขึ้นมาเนี่ยเพื่อดูแลปัญหาภัยพิบัตินะครับของกลุ่มเปราะบางนะครับเราก็ไปเตรียมการมาแล้วเมื่อวันที่เจ็ด ก็เลยอยากจะทราบว่าที่เราเคยวางแผนไว้นะครับที่ทางปัตตานีใช่ไหม เสนอมาว่ามันจะเป็นอย่างนั้นนี่คือวอลลุ่มนะครับเราเราลักษณะเราจะทำเนี่ย
ธนกรชัยภักดีนะคะเป็นประธานกองทุนของตาลุบันนะคะ แล้วก็ท่านคุณเยาวชน สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด คนค่ะวัยแรงงานเนี่ยอยู่ที่ สามพันห้าร้อยสิบเอ็ด คน ผู้สูงอายุ แปดร้อยแปด แล้วนะคะ เปิดศูนย์พักพิงไปแล้วทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบ แห่งบ้านญาติของเขาเองที่ปลอดภัยนะคะ จะแจกจ่ายไปทุกที่ทุกอำเภอที่อยู่ใกล้เคียงค่ะ หนูขออนุญาตให้ทาง พื้นที่นะคะ ได้ ให้ข้อมูลนิดนึงว่าวันนี้เราทำอะไรกันบ้างนะคะ แล้วก็แผนของพื้นที่
ได้เปิดเป็นศูนย์นะครับในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่จริงๆเนี่ย กองทุนสวัสดิการชุมชนหรือสภาองค์กรชุมชนนะครับเรามีหนึ่งร้อยสิบเอ็ดตำบลที่จะต้องดูแลนะครับเมื่อเช้าก็ได้ประชุมกับสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนไปเรียบร้อยแล้วในเรื่องของการวางแผนที่จะขับเคลื่อนในการช่วยเหลือพี่น้องเบื้องต้นนะครับก็ในเขตพื้นที่อำเภอสายบุรีในโดยเฉพาะพื้นที่พี่น้องตะลุบันเนี่ยเรามีประชากรเดือดร้อน สามพัน กว่านะครับว่าอย่างอย่างน้อยก็ลดลดผลกระทบให้กับพี่น้องนะครับวันนี้ก็ลำเลียงไปเป็นมื้อเย็นนะครับประมาณสี่ร้อยกว่ากล่องที่จะทำออก
ศูนย์บัญชาการจังหวัดซึ่งท่านผู้ว่าให้พมเนี่ยเป็นศูนย์กลางของจิตอาสาด้วย เพราะฉะนั้นการประสานงานมาเองหรือรวมถึง ทีมงานจิตจิตอาสาเนี่ยคอยรับเรื่องช่วยเป็นกำลังกับเราตรงนี้ด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นอาจจะมีปัญหาบ้างในเรื่องยานพาหนะใน
ครับวันนี้เรามีการมาบัญชาการนะครับการช่วยเหลือ ปัญหาอุทกภัยในภาคใต้ก็คือเป็นไปตามนโยบายนะครับของ ศูนย์ บริหารนะครับ กลุ่มเปราะบางจากภัยพิบัติตามธรรมชาตินะครับซึ่ง งานนี้เราเป็นเป็นเป็นงานหลักในในในช่วงนี้ของรัฐมนตรี แล้วก็เราได้ไปแล้วในพื้นที่ภาคใต้ไปเตรียมการมาก่อนแล้วเมื่อวันที่เจ็ดที่ผ่านมานะครับเราก็ประเมินว่า น้ำจะเข้ามาช่วงปลายเดือนก็เป็นไปอย่างที่เราประเมินนะครับ แล้วก็ก็วันนี้ก็มาตรวจสอบขณะนี้พมในพื้นที่ที่เราจัดวางไว้แล้วเนี่ยมีการดำเนินการโดยภาคใต้ตอนล่างนะครับ ขณะนี้เราติดตามไปที่จังหวัดยะลาปัตตานีนราธิวาสสงขลาและก็นครศรีธรรมราชนะครับ ห้าจังหวัดปรากฏว่า จากน้ำที่ท่วมเนี่ยเป็นไปตามแผนอยู่ตามสมควรมีบางจังหวัดนี่มากกว่าแผนอย่างสงขลาเนี่ยมากกว่าที่ประเมินไว้นิดหนึ่งแล้วมาน้ำเนี่ย จะมีท่วมมากกว่าเดิมซึ่งก็เป็นเรื่องที่รับได้เพราะว่าแผนที่เราวางคราวที่แล้วเนี่ยเรามาจากข้อมูลสี่ปีนะครับ สรุปว่าอย่างนี้ครับกลุ่มเป้าหมายคือกลุ่มเปราะบางที่เราประเมินไว้แล้วว่าอยู่ที่ไหนเรามีข้อมูลอยู่แล้วเนี่ยได้รับการดูแลนะครับส่วนที่แถวปัตตานีนะครับนราธิวาสก็มีการเคลื่อนย้ายออกมานะครับจากพื้นที่ที่เขาอยู่อาศัยเพราะน้ำท่วมเยอะ ที่ต่อไปก็คือ shelter หรือว่าศูนย์พักพิงก็เราก็เปิดทำการได้ดีแล้วก็ไปอยู่ในส่วนนี้เนี่ยนอกจากดูแลกลุ่มเปราะบางแล้วยังมีประชาชนทั่วไปเข้าไปอาศัยอยู่ด้วยนะครับก็เป็นไปได้ด้วยดีนะครับขณะนี้สำหรับเรื่องกลุ่มเปราะบางที่เรา ตรวจสอบจากในพื้นที่เรามี กลไกใหม่ของเราที่เป็นพม.เดียวคือพอชเนี่ยเข้ามาช่วยอย่างมีนัยยะสำคัญในในหลายจังหวัดทั้งๆที่ตัวเองก็ถูกน้ำท่วมเราก็คิดว่ากลไกพอชที่เรามีอยู่ทั่วประเทศเยอะเนี่ยสำหรับภัยพิบัติตามนี้จะมาช่วยได้ดีนะครับ ปัญหาที่เป็นพิเศษก็ในจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย ได้รับการดูแลก็คือ สำหรับกลุ่มเปราะบางก็มีนมเด็กนะครับสำหรับเด็กเด็กอ่อนนะครับแล้วก็มีแพมเพิร์สมีผ้าอนามัยสำหรับสตรีแล้วก็มีสำหรับผู้สูงอายุแพมเพิร์สของผู้สูงอายุ แล้วก็ของคนพิการ ซึ่งตรงนี้เนี่ยในจังหวัดชายแดนภาคใต้นี่มีสอบตช่วยดูแลประเด็นปัญหาก็คือว่าในพื้นที่อื่นถ้าจะมีที่ไม่มีสอบตเนี่ยเราคิดว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นภารกิจของพม.เป็นคนดูแลเพราะนี่คือกลุ่มเปราะบางในภารกิจของเรานะครับก็เท่ากับว่าโดยสรุปในแผนที่เราดูแลพื้นที่ภาคใต้เราเข้าไปดูแล้วขณะนี้เกิดภัยก็เป็นเป็นเราเรา handle ได้พม.จังหวัดต่างๆก็ดูแลพื้นที่กันกันอย่างเคร่งครัดแล้วก็ทำได้ดีนะครับต้องชมกัน แล้วก็ในขณะเดียวในวันนี้ได้สั่งการไปแล้วว่าให้รวบรวมปัญหาไว้แล้วก็ให้เตรียมการเลยว่าพอหลังจากนี้เนี่ยมีภารกิจอีกอย่างคือการ การเยียวยาครับแล้วก็เรียนต่อไปว่า ในต้นเดือนที่จะถึงในวันที่ สิบสาม สิบสี่เนี่ยเราจะไปภาคเหนือเราจะไปตามดูเรื่อง การเยียวยาในพื้นที่ภาคเหนือซึ่งน้ำท่วมไปแล้วนะครับว่าว่ามีอย่างไรแล้วก็มีภัย ที่สำคัญภัยธรรมชาติที่ภาคเหนือก็คือว่าภัยหนาวกำลังจะมาท่านรัฐมนตรีจะไปประชุมลักษณะเดียวกับไปวางแผนในภาคใต้แล้วในวันนี้เรามีการประชุม กรรมการศูนย์เป็นครั้งแรกเรามีการวางแผนเราจะทำแผนเป็นปีเลยต่อจากนี้แล้วก็แยกพื้นที่กันมีการเข้าไปดูแลนะครับในพื้นที่ก็เท่ากับว่านโยบายตรงนี้ที่วางไว้เนี่ยเป็นไปตามที่วางไว้ปฏิบัติได้ตามที่เรากำหนดไว้เหลือแต่จะพัฒนาก็น่าจะเป็นภารกิจที่สำคัญใหม่ของพม.ที่เราเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์เป็นอย่างยิ่งแล้วก็เราจะรายงานไปยังรัฐบาลด้วยนะครับเพราะว่ารัฐมนตรีอยู่ในคณะใหญ่อยู่แล้วนะครับก็ก็ก็ทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีนะครับ
ท่านคะ ทางรัฐมนตรีได้กำชับยังไงบ้างคะในการที่กระทรวงเปิดวอลลุ่มช่วยเหลือ เอ่ออุทกภัยเนี่ยค่ะ
รัฐมนตรีบอกว่าแผนที่เราวางไว้แล้วให้ทำไปตามแผนและมีการปรับปรุงแล้วก็เสนอข้อมูลเข้ามาเป็นเป็นข้อมูลคือตอนนี้เป็นการประเมินนี่เป็นงานแรก เป็นภารกิจแรกเป็นภัยแรกที่เราเข้าไปรับผิดชอบอย่างเต็มที่หลังจากเราเตรียมการเบื้องต้นเนี่ยเราประมวลประมวลแล้วว่าเราทำกันได้ดีนะครับก็ ที่รัฐมนตรีเป็นห่วงอยู่เราก็ดูแลได้หมดครับ ช่วยกันครับ